พี่ส้มจะเคยพูดอยู่บ่อยๆ ถึงกระบวนการ reflection
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้สอนหรือว่าตัวผู้เรียนเนี่ยเรา
อืม
reflection ได้นะคะ
ค่ะ
ซอฟจะขอใช้ตัวเองนั่นแหละ <laughs> เป็น case study แล้วกันว่าถ้าอย่างเงี้ยซอฟเป็นครูผู้สอน
ได้ค่ะ
เราจะ reflection การสอนของเรายังไงได้บ้างคะอยากให้พี่ส้มช่วยซอฟหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ คำถามแรกเลยแล้วกันนะคะ กระบวนการทั้งหมดอะค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นเจอน้องหน้าน้องครั้งแรก จนกระทั่งปิดจบทั้งหมดของวันนั้นอะพี่ซอฟรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ วิเอาจริงๆ ถ้าตอบสั้นๆ คือตื่นเต้น
อืม
นะคะซอฟเชื่อว่าแต่ก่อนจะตื่นเต้นน่ะมันมีความกดดันบางๆมาก่อนนะคะ
อ่ามีตื่นเต้นมีกดดันอืม
แล้วก็สนุก
อ่ากดดันตื่นเต้นสนุกโอเคเข้าสู่คำถามในเรื่องการสอนแล้วนะ
<laughs> แล้วก็สนุก ค่ะ
พี่ซอฟคิดว่าตั้งแต่กระบวนการแรกเลยอะค่ะจนถึงสุดท้ายค่ะพี่ซอฟอะได้ทำอะไรลงไปบ้าง
ได้ทำอะไรลงไปบ้างเหรอคะ
ใช่
ซอฟว่าซอฟอะได้ถามได้พูดคุยกับน้องอ่าถามก่อนเพราะว่าเราตอนแรกเลยเรามาเราไม่รู้ว่าน้องคิตตี้เนี่ยเคยเป็นพิธีกรมาหรือเปล่าเคยมีประสบการณ์มาขนาดไหน
อ่าถามพูดคุย ค่ะ อืม
เราจะต้องทำความรู้จักกับน้องเขาสักหน่อยเพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะไปทิศทางไหนต่อกันได้อย่างถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
อยู่ดีๆสมมตินะว่าอันนี้คิดเองนะ
<laughs>
สมมติว่าน้องอ่ะไม่รู้ไม่เคยเป็นพิธีกรเลยอยู่ดีๆเราก็แบบผูพูดตุ้มตามตุ้มตามอย่างอันเนี้ยซอฟว่าคิตตี้อาจจะตกใจ
อืมอืมอืม <laughs> อ่า
อ่าแต่ถ้าสมมุติว่าคิตตี้เนี่ยประสบการณ์มาเยอะแล้วแล้วอยู่ดีๆเราไปปูพื้นฐานแบบพื้นฐานมากก็กลัวว่าเดี๋ยวคิตตี้จะเบื่ออีกเหมือนกันก็เลยทำความรู้จักก่อน
อื ม โอเคเหมือนพูดคุยทำความรู้จัก
ทำความรู้จักเสร็จแล้วก็ให้น้องได้ลองทำค่ะ
ค่ะ อืม
เพื่อที่จะได้ประเมินอีกเช่นกันว่าอุ้ยแววน้องอ่ะเขาดูมี sense เข้าใจในเรื่องไหนแล้วบ้าง
ค่ะ
เรื่องไหนที่น้องขาดเราจะได้เติมได้ถูกจุดเพราะว่าเหตุผลเหมือนตอนแรกเลยไม่ใช่ว่าเราไปเติมในสิ่งที่น้องเขาเก่งอยู่แล้วกับสิ่งที่น้องน้องเขาต้องการเพิ่มเติมด้านไหนเราจะได้เพิ่มได้ถูก
ค่ะ ค่ะ อืมอืม อ่า
ให้น้องลองทำเสร็จปุ๊บเราก็ทำให้น้องดู
ค่ะ อ่ามี part ที่แบบเราทำบ้างให้น้องดู
อ่าเราทำให้น้องดูแต่ว่าไม่ได้ไปทำให้น้องนะคะ
ค่ะ อือหืออือหือ
เสร็จแล้วก็ reflect น้องกันแล้วก็ให้น้องเนี่ยได้ลองกระบวนการใหม่ลองทำอีกรอบนึง
อ่า
ด้วยขั้นตอนเดิมด้วย material เดิมแล้วลองดูซิว่าจะมีเห็นผลแตกต่างกันยังไงบ้าง
ค่ะ ว้าวกระบวนการสอนน่าสนใจมากค่ะพี่โซ
จริงเหรอ หนูไปสอนที่โรงเรียนด้วยได้ไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ อ่า โอเคอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะทั้งหมดที่พี่ซอฟได้ทำลงไปเนาะคราวนี้เดี๋ยวพี่ส้มถามต่อว่าพี่ซอฟคิดว่าอะไรที่พี่ซอฟทำได้ดีมากๆเลยสามอย่างขอสามข้อก่อน
ใช่ ต้องดีมากๆด้วยเหรอพี่ส้ม
เอาเอาที่เราคิดว่าทำได้ดีอ่ะสามข้อ
อันที่เราทำได้ดีซอฟว่าซอฟ ละลายพฤติกรรมกับน้องได้ดี
อ่า
ในครั้งแรกที่เจอกันเพราะเราค่อนข้างจะรู้แหละว่าทุกๆคนเวลาเจอกันครั้งแรกเราจะแบบมีความเขินกันอยู่
ใช่ใช่ อืม ใช่ค่ะ
ซอฟว่าซอฟละลายพฤติกรรมน้องได้ดีน้องดูกล้าคุยกับเราได้เร็วขึ้น
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เราใส่ใจ ในสิ่งที่เราอยากจะให้น้องเขาได้ความรู้ไปจากเราในวันนั้นในช่วงเวลาที่จำกัด
อืม อ่าค่ะใส่ใจนะคะ
อ่าใส่ใจแล้วก็อืมซอฟว่าซอฟควบคุมเวลาได้ดี
อืมอืม
อ่าในในการพูดถึงเรื่อง top topic หนึ่งในช่วงเวลาหนึ่งในทุกๆเนื้อหาค่ะซอฟว่าจริงๆแล้วถ้าเจาะกันลึกๆอ่ะ
ค่ะ
ใช้เวลากันได้แบบเยอะมากแต่แค่ว่าในช่วงณ
อืมอืม
เวลาตรงนั้น
ค่ะ
กับภาพรวมทั้งหมด เราว่าเราควบคุมเวลาได้ดีกับสิ่งที่เนื้อหาไม่ได้เบาเกินไปหรือหนักเกินไป
อ่าอันนี้เป็น part ที่ทำได้ดี
ค่ะ เฮ้ยตื่นเต้นอะตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ
เออ
อ่ะต่อไปค่ะสามข้อที่เป็นข้อท้าทายสำหรับซอฟเวลาที่เราต้องไปทำหน้าที่สอนน้องๆ
อืมสามข้อ
ที่ท้าทายมากถ้าทำได้จะโอเค
ความท้าทายที่หนึ่งก็คือเราไม่รู้จักคิตตี้มาก่อนเป็นการส่วนตัว
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วว่าเราจะไม่รู้เลยว่าเอ๊ะน้องเขาหน้าตาเป็นยังไงน้องเขามีปุ่มหลังมี
อ่าฮะ
background พื้นฐานมาขนาดไหน
อืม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 
เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องของข้อจำกัดของระยะเวลาในการสอนอีกเช่นกัน
อ่า
ใช่ แล้วซอฟเชื่อว่าหลาย ๆ ครั้งเราจะเป็นอ่ะเหมือนกับว่าเรามีเรื่องที่อยากจะพูดเยอะมาก แต่ว่าเวลาที่เราสอนเนาะเวลาที่เราจะได้แบ่งปันมีจำกัด
<laughs> ค่ะ อ่า
ก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายว่า แล้วเราจะใส่ความรู้ความคาดหวังของเราทั้งหมดไปได้ยังไงในช่วงเวลาที่มันจำกัดนั่นแหละ
คุณมาถูกทางแล้วค่ะคุณซอฟ <laughs>
เอ้ยมาถูกทาง หนูมาถูกทางเหรอคะ
ค่ะโอเคอีกหนึ่งข้อค่ะที่คิดว่าเป็นข้อท้าทาย
อีกหนึ่งข้อที่เป็นข้อท้าทายคือเรื่องของ timing ในการสอนค่ะ โดยส่วนตัวอย่างตอนเราเด็กๆอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราจะไม่ค่อยชอบคุณครูที่เขาสอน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 โดยที่ไม่ถามเราเลยว่าแบบเราเข้าใจไหมเหมือนืเขามีความรู้มาใช่ไหมแล้วเขาก็ยัดตุ้มเต็มที่กับเรา
อืม อืม อ ม อ๋อ
ซึ่งพอเราโตขึ้นเนี่ยเราก็เลยค่อนข้างจะรู้สึกว่า เราจะพยายามไม่เป็นแบบนั้นเพราะเรารู้สึกว่าการที่เราทิ้งความไม่เข้าใจเอาไว้อะ
อืมอืม อืม
จะทำให้ต่อให้เราไปเนื้อหาต่อไปแล้วอะความไม่เข้าใจก็ยังอยู่แล้วอาจจะไม่เข้าใจไปเลย
อื
ใช่ค่ะเราเลยเราเลยรู้สึกว่า
ม
timing ในการสอนสำคัญมาก เราต้องคอยดูว่าคิตตี้เข้าใจหรือเปล่า timing ตรงนี้เนี่ยมันมันยืดไปไหมมันหนักไปไหมมันเบาไปไหมต่างๆ
อื ม ค่ะ
ค่ะรวมๆมันคือเรื่องของจังหวะการสอนอะซอฟว่า
อ๋อก็คือเป็นข้อท้าทายสำหรับซอฟใช่ไหมคะ
ใช
โอ่เคงั้นถามเพิ่มอีกหนึ่งประเด็นสุดท้ายค่ะพี่ซอฟถ้าพี่ซอฟต้องสอนอีกครั้งต่อไปอะค่ะอะไรที่พี่ซอฟอยากจะปรับมัน
ค่ะ ซอฟว่าถ้าซอฟอยากปรับเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
อยากทำเพิ่มมากกว่านี้ คิดว่าทำได้ดีกว่านี้คือ
อืม
การเข้าใจตัวผู้เรียนมากขึ้นก่อนการมาเรียน
อ่า
หรือความคาดหวัง คือเราไม่รู้นะพี่ส้มแต่ส่วนตัวเราเราจะรู้สึกว่าเวลาเราคุยกับใครอ่ะเราต้องการจะรู้ว่าความคาดหวังเขาคืออะไร
ค่ะ อ
เพื่อที่จะได้คุยภาษาเดียวกันไงไม่อย่างสมมติว่าวันนี้พี่ส้มอยากคุยกับซอฟเรื่องเครื่องสำอาง
ื ม ค่ะ
อยู่ดีซอฟมาแบบพี่ส้มเมื่อวานนะแมวซอฟน่ารักมากเลยคือมันก็จะคุยคนละภาษานึกออกใช่ไหมคะ
<laughs> ใช
ดังนั้นแล้วอ่ะถ้าทำได้นะซอฟอยากจะโฟกัสเรื่องของความเข้าใจแล้วก็รู้เกี่ยวกับ
่ ค่ะ
background ตัวผู้เรียนมากขึ้นหรือวัตถุประสงค์ความต้องการเขา
อ
เราจะได้เต็มืที่กับการสอนเราได้มากขึ้น
ม พี่ซอฟนี่สุดยอดเลยนะอันนี้ไม่ได้แกล้งชมนะแต่ว่ามันเป็นจริงๆจบแล้วค่ะกระบวนการ reflect นะคะเหลือแค่ไปทำต่อค่ะเอาเรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้ค่ะประเด็นการเรียนรู้เมื่อกี้ค่ะพี่ซอฟคือถ้าสมมติอนาคตพี่ซอฟมีโอกาสได้ไป
ค่ะ
rerun สอนน้องคิตตี้อีกรอบหนึ่งนะคะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการหนึ่งในการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์นะคะ
ค่ะ
อ่าพี่ซอฟอะลงมือทำแล้วใช่ไหม แล้วอันนี้เรากำลังทำ reflection กัน
อ๋อ
เออเรากำลังสะท้อนกันว่าสิ่งที่เราทำมามันเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ขอบคุณค่ะพี่ส้มที่ช่วย guideline ในการ reflection นะคะ เชื่อว่าเป็นประโยชน์กับตัวซอฟมากๆเลย
ค่ะ
แล้วก็กับคุณผู้ชมทางบ้านด้วยที่นำไปปรับใช้นะคะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับซอฟและพี่ส้มได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ เรายังมีภารกิจกันต่อ และยังมีประเด็นคุยกันต่ออีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย